ก็รองเท้าแพนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีครับแล้วก็ใส่แล้วก็สามารถบังคับทิศทางการวิ่งการทรงตัวการยิงได้ดีครับผมเคยใส่รองเท้ายี่ห้ออื่นมาแล้วก็ได้มาใส่แพนก็รู้สึกประทับใจครับรองเท้าแพนเป็นรองเท้าที่เบาครับแล้วนุ่มแล้วก็สามารถ control บอลสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ ตอนนี้ทีมชาติไทยก็ได้เรียกเก็บตัวแล้วก็คือเราก็มาเตรียมทีมกันแล้วก็ยิ่งมีรองเท้าผลิตภัณฑ์แพนเข้ามาเป็นตัวใหม่ด้วยแล้วก็ช่วยเราได้ครับก็ปีนี้เราก็มีการโฆษณา ถ่ายทอดทางทีวีทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS ก็คือได้กระจายข่าวให้ท่านผู้ชมได้ชมติดตามกันในฟรีทีวีด้วยครับก็กระแสตอนนี้ก็ถือว่าดีมากครับผม ก็อยากให้เข้ามาชมเข้ามาเชียร์ฟุตซอลลีกของเรากันเยอะๆแล้วก็เรามีโปรแกรมในเดือนกันยาฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียก็อยากฝากติดตามแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันครับ